ในลำดับต่อไป ก็ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ขยับขยาย อิริยาบถ ให้เปลี่ยนเป็นท่า นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกาย ไว้ให้ตรง ดำรงจิตของตนเองไว้ให้มั่น นั่งคูบัลลังก์ก็ได้ อธิบายแล้วว่าเท้าขวา ทับเท้าซ้าย หรือซ้ายทับขวาหรือจะนั่งเรียงขากันไว้ก็ได้ สำคัญก็คือให้เท้าเนี่ยมันชิดลำตัว พอชิดลำตัวเสร็จนะมือทั้งสองข้างก็ นะกำหนด มือเคลื่อนไหวใจรู้สึกนะยกหนอมาหนอพลิกหนอหงายหนอวางหนอลงหนอถูกหนอไป นะมีสติกำหนดกำกับอยู่ตลอดเวลา มือขวาทับมือซ้าย นะจากนั้นก็ ตั้งกายไว้ให้ตรง นะอย่านั่งตัวงอ นะถ้าเรานั่งตัวงอเป็นกุ้ง การ ที่เราจะรู้สึกสัมผัส อาการเคลื่อนไหวของท้องเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก นะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า นะเรา ไม่เคยประพฤติปฏิบัติมานะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราติด นะอยู่ในความสบาย มากเกินไป นะคนที่ไม่เคยปฏิบัติ นะก็มักจะนั่งตัวงอ ปล่อยกายปล่อยใจไปอย่างนั้น นะหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือติดความสบาย นั่งก็นั่งสบาย นะก็เลยปล่อยกาย นะทำให้ช่วงเอวเนี่ยมัน ทรุดลงไป นะฉะนั้นเวลาเราตั้งตรงเนี่ยในคัมภีร์อรรถกถาบอกว่ากระดูก300ท่อนเนี่ย ต้องเรียงกัน นะฉะนั้นกระดูกสันหลังนะก็จะต้องตั้งตรงเราก็ยกเอวขึ้นมา เพื่อที่จะได้ยืด นะกายขึ้นมานะแต่ไม่ถึงกับบังคับให้มันเกร็งเกินไปตึงเกินไป นะก็เพียงแค่ยืดขึ้นมาให้มันรู้สึกพอดี ฉะนั้นคนที่ ปฏิบัติใหม่ๆหรือว่าเคย จมปักอยู่กับความสบายเนี่ย ในเบื้องต้นก็อาจจะรู้สึกว่า มัน เก่งๆหรือตึงๆเหมือนกับการบังคับหน่อย แต่ก็ต้องพยายามปรับ ค่อยๆปรับไป ปรับกายของเราให้มันตรง จากนั้นเนี่ยก็ดำรงจิตไว้ให้มั่น จิตก็คือใจของเรานั่นแหละ เอาใจของเราเนี่ยเข้าไปรู้สึกอยู่ตรงใดที่ใดที่หนึ่ง ที่เป็นอารมณ์หลักกรรมฐานหลักที่จะทำให้จิต ใจของตนเนี่ยได้อยู่กับกาย อยู่ตรงไหนก็ได้นะอย่างที่ได้กล่าวไว้นะพระพุทธเจ้าสอน นะให้มีสติอันเป็นไปในกาย นะในหมวดของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะในอาปานาปานสติ นะใน อิริยาบถปัพพะยืนเดินนั่งนอน นะในธาตุปัพพะนะธาตุทั้งสี่ นะใน เวทนานุปัสสนา นะหรือจิตตานุปัสสนา จะเป็นธรรมานุปัสสนาก็ได้ นะหากว่าเรา มีสติระลึกรู้กำหนดชัดอยู่ นะในธรรมเหล่านั้น นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตของเราเนี่ยจะต้องมี อารมณ์ นะที่ให้เข้าไปกำหนดรู้ นะอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ล่องลอยไป นะไม่ใช่ว่าใช้ใจเพียงแค่รู้สึก นะหรือรู้เฉยๆอย่างนั้นเนี่ย เขายังไม่เรียกว่ากำหนดรู้ ฉะนั้นการกำหนดรู้เนี่ยคือต้องปักใจนะลงไปแต่ว่าก็ไม่ใช่เพ่งไม่ใช่จ้อง นะดังที่เคยกล่าวไว้แล้วว่าศิลปะของการปฏิบัติเนี่ย มันอยู่ที่ใจของเรานะ ที่จะทำให้จิตของเราเป็นทางสายกลางให้เกิดความพอดี นะไม่จมลงไป อยู่กับความรู้สึกหรืออาการต่างๆหรือว่าไม่ล่องลอย เรื่อยไปนะกับเรื่องราวต่างๆนะที่เรียกว่าความฟุ้งซ่านนั่นเอง นะฉะนั้นจึงอุปมาเปรียบเหมือนกับ แม่น้ำนะที่ไหล ไปเรื่อยไปนะแม่น้ำก็จะไหลเรื่อยไป นะเราในฐานะที่เป็นพระโยคาวจรเนี่ยก็จะนั่งอยู่บนริมฝั่ง นะก็จะปา ก้อนหิน นะหรือว่าจะปามะพร้าวแก่ลงไปนะก็อยู่ที่เรา ถ้าเราปาก้อนหินลงไปมันก็จมใต้น้ำนะนั่นก็หมายความว่าจิตของเรามันปัก มันจมอยู่กับความรู้สึกมันจมอยู่กับเรื่องราวต่างๆที่เป็นสมมุติ นะที่เป็นบัญญัตินะจนถอนออกมาไม่ได้ นะฉะนั้นต้องทำจิตของเราให้เหมือนกับมะพร้าวแก่ นะที่ปาลงน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะจมน้ำอยู่หน่อยนึงแล้วมันก็ลอยขึ้นมา แล้วมันก็ไหลไปตามเหตุตามปัจจัย นะอย่างนั้น นะก็คือการระลึกรู้นะ รู้สึกถึงอาการว่ามันเกิดขึ้นนะแล้วก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป นะตามเหตุตามปัจจัย นะฉะนั้นถ้าบอกคำว่ากำหนดเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ความหมายไม่ทราบความหมาย ไม่เข้าใจความหมายนะบางทีเราก็ตีความผิด นะว่าการกำหนดเนี่ยเป็นการบังคับบ้างนะเป็นการที่จะจดจ่อบ้าง เป็นการที่จ้องเพ่งลงไปบ้างนะอย่างนั้น นะจริงๆแล้วคำว่ากำหนดเนี่ยก็คือการระลึกรู้นั่นแหละก็คือการเจริญสตินั่นเอง นะแต่ว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็ใช้อาศัยคำว่ากำหนด เพราะว่าในการกำหนดเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง นะมีองค์ประกอบหลายอย่างแล้วก็ นะในการที่จะกำหนดเนี่ยเราก็มาทำความเข้าใจ นะก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องขององค์ประกอบ นะว่ากำหนดเนี่ยมีมาจากไหนนะที่ครูบาอาจารย์นั้นนำมาเนี่ย นะให้เราใช้นะกำหนดนะต้องกำหนดนะ พองหนอยุบหนอต้องกำหนดนะคิดหนอนึกหนอฟุ้งหนอต้องกำหนดนะ ครูบาอาจารย์นั่นก็จะเน้นอยู่อย่างนี้ นะกำหนดกำหนด นะบางทีเราไม่เข้าใจเรื่องของคำว่ากำหนดนะก็เลยปฏิบัติไม่ถูก นะฉะนั้นคำว่ากำหนดเนี่ยนำมาจากธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะที่พระพุทธเจ้า นะได้ทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก นะกับปัญญวัคคีย์นะในข้อความว่าอิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายะยันติเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะทุกข์เท่านั้นควรกำหนดรู้นะ ฉะนั้นคำว่ากำหนดเนี่ยจึงมาจากคำว่าปริญญายะ นะในธรรมจักรนั่นเอง นะเมื่อเรากำหนดแล้วกำหนดรู้อะไรเราก็กำหนดรู้ทุกข์ของเรานี่แหละ นะรู้ทุกข์ก็คือรู้กายรู้ใจ นะรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขาร สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละนะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะแบกมันเอาไว้ นะเราก็ไปยึดเอาไว้ นะเราก็ไปมั่นเอาไว้นะในรูปเนี่ยก็คือร่างกายของเรา นะเมื่อเราไม่กำหนดเนี่ยมันก็หนักนะภาราเวปัญจขันธาเนี่ย ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อนะ พอจิตเราไม่ได้กำหนดปุ๊บเนี่ยมันก็ไปยึดโดยอัตโนมัติ ยึดรูปว่าเป็นเราเราเป็นรูปรูปมีเราเรามีรูปรูปอยู่ในเราเราอยู่ในรูป นะอย่างนั้นนะเวทนาสัญญาสังขารก็เหมือนกันนะก็มีแต่เราทั้งนั้นนะ เราสุขเราทุกข์ นะเราคิดเรานึกเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่น นะเราฟุ้งเรา เครียดเรากังวล มันมีแต่เราทั้งนั้นเลยเพราะอะไรเพราะเราขาดการกำหนดรู้ นะเมื่อไม่กำหนดรู้เนี่ยความ เป็นเราความมีเราความของเราเนี่ย มันก็ปรากฏเกิดขึ้น นะ ฉะนั้นการกำหนดเนี่ย นะจึงจะต้องเจริญสตินะเป็นการเจริญสติระลึกรู้ นะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันนะอย่างที่ได้กล่าวว่า เราเนี่ย ขาดการกำหนดรู้นะไม่ได้กำหนดรู้อยู่ทุกๆวันทุกๆเวลาทุกนาทีหรือทุกวินาที นะเมื่อเราขาดการกำหนดรู้เนี่ยกิเลสนะมันก็เกิดขึ้นนะไม่โลภก็โกรธไม่โกรธก็หลงนะดังที่เคยได้ยกตัวอย่างไว้ว่าการเห็นเนี่ย นะย่อมเกิดความรู้สึกหนึ่งในสามอย่าง นะหนึ่งพอใจสองไม่พอใจ สามรู้สึกเฉยๆนะการได้ยินได้กลิ่นรู้รสถูกกระทบสัมผัสใจรู้อารมณ์ก็เหมือนกัน นะมันก็จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้หนึ่งในสามอย่างเสมอ เพราะเราไม่ได้กำหนดรู้ นะและหนึ่งในสามอย่างนี้เป็นเหตุทำให้เกิดอะไรความพอใจเวลาเราเห็นรูปสวยกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสถูกใจเราก็อยากรู้อยากเห็นอีกอยากได้ยินอีก นะความโลภมันก็เกิดขึ้นโลภะจิตก็ปรากฏเกิดขึ้น ในสิ่งตรงกันข้ามมาเห็นแล้วไม่พอใจ ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่พอใจ นะไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจคนนี้ไปเสียหมดนะก็ โทสะมันก็เกิดขึ้น นะหรือว่ารู้แล้วเห็นแล้วรู้สึกเฉยๆนะ เห็นก็รู้นะได้ยินก็รู้นะได้กลิ่นก็รู้นะ อย่างนี้เนี่ยก็ โมหะก็เกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะหลุดรอดไปจากกิเลส นอกจากการกำหนดรู้เท่านั้น นะ นอกจากการกำหนดรู้ นะไม่งั้นกิเลสก็จะนำพาเราไป กินหรือเราไปรับประทานอยู่ตลอดเวลาเราก็ทุกข์นะก็เพราะกิเลสนี่แหละนะเดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจ เดี๋ยวก็ชอบอย่างนั้นเดี๋ยวก็ไม่ชอบอย่างนี้ นะอย่างนั้นเป็นต้น นะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีการรับรู้อยู่สามอย่าง นะหนึ่งก็คือรู้แบบวิญญาณรู้นะ สองก็คือรู้แบบสัญญารู้สามคือรู้แบบปัญญารู้ นะ รู้แบบวิญญาณรู้เนี่ยนะก็คือจักษุวิญญาณ โสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและ มโนวิญญาณ นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือตาเห็นรูปเนี่ยคือรู้ว่าเห็น ได้ยินเสียงก็รู้ว่าได้ยินนะ ได้กลิ่นก็รู้ว่าได้กลิ่นนะรู้รสถูกกระทบสัมผัส ใจรู้เรื่องราวต่างๆในใจรู้หมดแหละรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีความรู้อยู่ในอย่างนั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าวิญญาณรู้ ประการที่สองคือสัญญารู้นะ คือจำได้นะสัญญาเนี่ยแปลว่าความจำ จำได้ว่ารู้อะไรนะ รู้พอได้ยินเสียงรู้นะเป็นเสียงคนนั้นเป็นเสียงคนนี้ นะเป็นเสียงพูดอย่างนั้นเป็นเสียงพูดอย่างนี้ นะรู้เห็นเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้เห็นคนนั้นเห็นคนนี้ เห็นพระเห็นเณรนะคือสรุปแล้วง่ายๆก็คือ นะใจเห็นได้ยินได้กลิ่นนะ รู้รสถูกกระทบสัมผัสใจรู้เรื่องราวต่างๆก็คือรู้สมมุติทั้งนั้นแหละ นะรู้บัญญัติรู้สิ่งที่เราเฟกกันขึ้นมานะที่ สมมุติกันขึ้นมาว่าอันเนี้ย นะถ้า เป็นลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าหนังสือนะถ้าเป็น ลักษณะเนี้ยนะเขาเรียกว่าพัดลมเป็นลักษณะเนี้ย นะเขาเรียกว่าเป็นคนเป็นมนุษย์ นะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะถ้าลักษณะเนี้ยถ้าเสียงอย่างเงี้ยเสียงใหญ่ๆเนี่ยผู้ชายเสียงเล็กๆเนี่ยผู้หญิง เสียงเล็กอีกก็เป็นเด็กอย่างเงี้ยอันนี้คือสมมุติกันทั้งนั้น นะอันนี้คือรู้สมมุตินะเป็นสัญญารู้ นะฉะนั้นนะความรู้ทั้งสองอย่างเนี้ยไม่สามารถที่จะดับทุกข์ได้ นะมีแต่ ความทุกข์นะที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยไปมากขึ้นมากขึ้น นะพอเรารู้ทางตาแล้วเราก็ไปจำไว้ รู้ทางหูแล้วก็ไปจำไว้เนี่ย มันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ปล่อยวางความทุกข์ไม่ได้ไม่เป็น ฉะนั้นการที่จะดับทุกข์ได้เนี่ยมีอยู่ทางเดียวก็คือการ กำหนดรู้นะหรือที่เรียกว่าปัญญารู้นี่เอง นะปัญญารู้ก็คือรู้ตามความเป็นจริงรู้รูปนามรู้อาการรู้ความรู้สึก นะรู้ว่าตอนนี้กายเนี่ยนั่งอยู่อย่างนี้นะก็รู้ว่ากายเนี่ยนั่งอยู่ นะรู้ว่าก้นเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นอยู่เบาะเนี่ยก็รู้ว่าก้นมัน ถูกกับเบาะรู้ว่ามือเนี่ยสัมผัสกันอยู่ก็รู้ว่ามือสัมผัสกันอยู่ รู้ท้องพองท้องยุบก็รู้เพียงแค่ท้องพองท้องยุบ นะคือไม่รู้ว่ามีตัวเราอยู่ในนั้นนะคือไม่มีเรานั่ง นะไม่มีเราเจ็บไม่มีเราปวดไม่มีเราได้ยิน นะถ้ายังมีเราอยู่มันก็ทุกข์เพราะเรานั่นแหละนะเพราะเรายังยึดอยู่นะไม่ได้กำหนดนั่นเอง ฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนให้เราทุก นะเวลาว่านะต้องกำหนดนะต้องกำหนด นะต้องกำหนดนะกำหนดกำหนดกำหนด นะกำหนดนี่แหละจึงจะทำให้เกิดปัญญารู้ นะคือรู้อาการรู้ความรู้สึกไม่ได้รู้สมมุติไม่ได้รู้บัญญัติ นะรู้ในลักษณะที่มันเป็นปรมัตถ์คือความจริง นะที่มันกำลังปรากฏอยู่เหมือนความปวดขึ้นมาเนี่ยเวทนา นะปวดหนอปวดหนอปวดหนอถ้าเรากำหนดเนี่ย มันก็จะไม่มีขาเราปวดนะ มันจะมีแต่อาการปวด นะมีความรู้สึกที่ปวดนะแล้วก็มันปวดนะมันจะเป็นยังไงลักษณะอาการมันก็เป็นยังไง แต่พอเราไม่กำหนดปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีขาเราเราจะไปรู้อาการนั้นว่าอาการเนี้ย สมมติบัญญัติเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าปวด นะให้ปวดเนี่ยมันเป็นอะไรปวดขาปวด นะขาเนี่ยที่มันปวดเนี่ยเป็นขาใคร นะก็เป็นขาเราใช่ไหมมันก็จะปรุงแต่ง ว่าเอ๊ะแล้วเราเป็นยังไงเมื่อขาปวดขาเราปวด ขาของเราปวดเราก็ปวดสิอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เลยทนไม่ได้นะปวดเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้กำหนดรู้ นะถ้าเรากำหนดรู้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก นะไม่ว่าจะเป็นกองทัพพญามารทั้งหลายแหละ นะพระพุทธเจ้าเนี่ยชนะกองทัพพญามารก็ด้วยการ เจริญสติก็คือการกำหนดรู้นั่นเอง นะทุกสิ่งทุกอย่าง นะพญามารเนี่ยจะพุ่งหอกพุ่งดาบเข้ามาหาพระองค์เนี่ยเยอะแยะมากมาย นะเสนามารฝนกดบ้างไฟ อันเร่าร้อนบ้างแต่สุดท้ายก็กลับมากลายเป็น นะพวงมาลาของหอมดอกไม้บูชาพระองค์เพราะอะไรเพราะพระองค์กำหนดรู้ นะเมื่อกำหนดรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นอันตรายมันก็กลับกลายมาเป็นดอกไม้ นะสิ่งที่เป็นอกุศลเรื่องราวสมมุติบัญญัติต่างๆมันก็มาเป็นเพียงแค่สติ ก็เพียงแค่รู้ไว้เท่านั้น นะอย่างนี้ แล้วก็จึงเรียกว่ากำหนดรู้อาจารย์นี้มาลงลึกว่า กำหนดรู้เนี่ย มีองค์ประกอบอะไร นะ การกำหนดรู้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกัน นะหนึ่งก็คือ อารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน2โยนิโสมนสิการ3คำบริกรรมภาวนา นะมี3อย่างเนี่ยต้องเป็นองค์หนึ่งเดียว นะจึงเรียกว่ากำหนดรู้ นะหนึ่งก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันขณะนั้นๆ นะไม่ว่าจะเป็นพองหนอยุบหนอนะหรือว่าเป็นชาหนอปวดหนอหรือว่าเป็นคิดหนอนึกหนอ นะหรือว่าฟุ้งหนอฟุ้งหนอก็ตามนั่นแหละคืออารมณ์ที่เป็นปัจจุบันที่เรากำลังรู้สึก สองโยนิโสมนสิการนะหมายความว่า กระทำไว้ในใจให้แยบคาย นะการส่งใจเข้าไปรู้เนี่ยมันต้องแยบคายหมายความว่าแยบคายเนี่ยเหมือนกับกินปลาเนี่ยนะเวลาเรากินปลาเนี่ยเราต้องแยบยนแยบคายหรือว่าพินิจพิจารณาให้ดีถ้ากินไปไม่แยบคายเนี่ย ก้างปลาที่มันติดกับเนื้อปลามันก็จะไปตำคอตำปาก ตำลิ้น นะติดคอมันก็จะทรมานแล้วก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่แยบคายฉะนั้นอารมณ์ก็เหมือนกัน หากเราไม่โยนิโสมนสิการทำใจไว้ให้แยบคายว่าอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ นะอารมณ์นี้มันดีหรืออารมณ์นี้ไม่ดีนะถ้าเกิดถลำเข้าไปแล้วจมเข้าไปแล้วรู้สึกเข้าไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดี อย่างนี้ถ้าเราไม่แยบคายมันก็ทุกข์อยู่เท่านั้นแหละ นะเหมือนก้างปลาที่มันติดคอทรมานอยู่นั่นแหละ นะเอาออกไม่ได้สักทีเพราะไม่แยบคายนั่นเอง อันนี้องค์ประกอบที่สองนะอันที่สามก็คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติใหม่ ก็คือ คำบริกรรมภาวนา นะหรือคำพูดในใจเนี่ยคือสำคัญที่สุดต้องมี นะคนปฏิบัติใหม่หรือว่าพึ่งตัวเองไม่ได้ขาดที่พึ่ง จะต้องมี คำพูดในใจเสมอ พูดในที่นี้ไม่ใช่พูดไปเรื่อยนะ พูดให้มันตรงกับอาการ เช่นปวดก็ปวดหนอปวดหนอปวดหนอคิดก็คิดหนอคิดหนอ นึกก็นึกหนอนึกหนอฟุ้งหนอฟุ้งหนอโกรธหนอโกรธหนอไม่ชอบหนอไม่ชอบหนอไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอ ง่วงหนอง่วงหนอเนี่ยพูดให้มันตรงกับอาการ ทั้งสามอย่างนี้แหละนะให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เขาจึงเรียกว่าการกำหนด นะก็คืออารมณ์ปัจจุบัน นะ แล้วก็จิตนะที่เข้าไปรู้อารมณ์นั้นหรือโยนิโสมนสิการ นะการพิจารณาอย่างแยบคาย แล้วก็คำพูดในใจหรือคำบริกรรมภาวนาเนี่ย ให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะแล้วเข้าไปกำหนดตรงนั้น พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอปวดหนอเจ็บหนอคิดหนอนึกหนอ นะรู้สึกอย่างไรก็กำหนดอย่างนั้น นะอันนี้แหละจึงเรียกว่าการกำหนด นะการกำหนด เมื่อเรากำหนดแล้วเราจะได้อะไร นะ ในพระไตรปิฎกเนี่ย นะพระพุทธเจ้า นะก็ทรงตรัสไว้นะใน ปริญญยสูตร นะว่าการกำหนดรู้เนี่ยก็จะทำให้ ถึงความสิ้นไปแห่งราคะโทสะและโมหะ นะอันนี้น่าสนใจ นะที่พุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ นะเพราะว่าเมื่อเรากำหนดรู้แล้วเนี่ยกิเลสมันจะไม่เกิด นะที่เกิดแล้วมันก็จะเสื่อมไป นะมันก็ดับไป นะแต่ถ้าเราไม่ได้กำหนดรู้ขาดเนี่ยกิเลสมันก็มีอยู่โดยปกติของมันอยู่แล้วอย่างที่บอก นะที่ยังไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะเจริญมากขึ้นไปเพราะอะไรเรารับอารมณ์ใหม่ตลอดเวลาแหละ นะแล้วก็ขาดการกำหนดรู้ไม่ว่าจะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น นะลิ้นรสกายถูกกระทบสัมผัสเนี่ยเรารับอารมณ์ทุกเวลา แล้วมันก็ไปสะสมอยู่ในดวงใจดวงจิตของเรา ปรุงแต่งเข้าไปเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง นะสรุปแล้วก็คือทุกข์นะทุกข์เพราะอารมณ์นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กำหนดรู้แล้วทำให้สิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะ นะก็คือกิเลสมันเกิดขึ้นไม่ได้นะสติมันเกิดขึ้นนะเห็นเห็นหนอได้ยินได้ยินหนอ ได้กลิ่นรู้กลิ่นหนอ รู้รสก็รสหนอถูกกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เย็นหนอร้อนหนออ่อนหนอแข็งหนอ นะมันไม่มีเวลาให้จิตไปนั่งปรุงแต่งนั่นเอง นะ โมหะจิตมันจึงไม่เกิดขึ้น นะเมื่อโมหะจิตมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยโลภะโทสะความพอใจความไม่พอใจความโลภความโกรธ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะเพราะจิตเราไม่มีโมหะมันไม่หลง มันมีสติอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจึงสอน ตัดไว้ว่าการกำหนดเนี่ยทำให้สิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะ ผู้ที่กำหนดรู้แล้วนั้นได้แก่ใครล่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็คือได้แก่พระอรหันต์นั่นเอง ก็คือพระอรหันต์เนี่ยท่านกำหนดรู้แล้วนะ คือรู้หมดแล้ว ทำไมพระองค์จึงทรงตรัสอย่างนั้นว่าพระอรหันต์ท่านได้กำหนดรู้แล้ว เพราะพระอรหันต์ท่านเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่น นะเป็นผู้เบิกบานตามพระพุทธเจ้า หมายความว่าท่านตื่นตัวอยู่เสมอ นะท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาท่านกำหนดอยู่เนืองนิด นะไม่มีช่องว่างที่ทำให้กิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นเลย นะฉะนั้นเนี่ยพระอรหันต์จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้กำหนดรู้แล้วนั่นเอง ส่วนโยคีผู้ปฏิบัติธรรมตอนนี้เนี่ยก็กำลังเป็นผู้กำหนดรู้อยู่ นะก็คือเป็นการฝึก นะรู้ได้บ้างรู้ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อเผลอเมื่อไหร่รู้สึกตัวได้เมื่อไหร่ ให้รีบกำหนดรู้ นะมันก็จะไปช่วยชั่งน้ำหนักนะสะสมแต้มสะสมคะแนน จิตของเราให้มันมีสติให้มันมีสติระลึกรู้ระลึกรู้ระลึกรู้เรื่อย นะจากสติธรรมดาธรรมดา นะก็จะค่อยพัฒนาไปนะเป็นสติปัฏฐาน นะแล้วก็พัฒนาไปเป็นสติ นะอินทรีย์นะความเป็นใหญ่ในสติจากนั้นก็พัฒนาสติพละนะมันก็จะเริ่มมีพลังขึ้น พัฒนาไปสู่สติสัมโพชฌงค์นะเป็นองค์แห่งการตรัสรู้แล้วก็พัฒนาไปสู่สัมมาสติ นะก็คือสติที่ระลึกรู้ชอบนะก็คือรู้ได้ทุกอาการทุกความรู้สึก นะตามความเป็นจริงนะจากนั้นก็จะพัฒนาไปสู่สัมมาญาณ แล้วก็สัมมาวิมุตติได้นะจากการ กำหนดรู้นั่นเอง นะฉะนั้น นะธรรมะใน นะช่วงเย็นนี้ก็ถวาย นะให้ ทราบความหมายเรื่องของการกำหนดรู้นะ ท่านพระโยคาวจรโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะได้นำความรู้นะประกอบกับความเข้าใจในเรื่องของการกำหนดเนี่ย นะได้นำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องนะเวลาครูบาอาจารย์บอกกำหนด หรือไม่ได้กำหนดก็จะได้ทราบได้ทันทีว่ากำหนดหรือไม่ได้กำหนด นะถ้ากำหนดก็จะต้องประกอบไปด้วยองค์สาม นะ คืออารมณ์ปัจจุบัน นะโยนิโสมนสิการ นะแล้วก็ คำพูดในใจ นะแต่ถ้ารู้เฉยๆเนี่ยแสดงว่าไม่ได้กำหนด นะเพื่อที่จะได้พัฒนาจิตพัฒนาใจ นะของการ ประพฤติบัติของตนนั้นให้ ไปสู่มรรคผลพระนิพพานถึงความดับทุกข์ได้ต่อไปนั่นเอง นะฉะนั้นในเวลาที่เหลืออยู่ก็ให้เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติต่อไป จนกว่าจะสมควรกับเวลาสืบไป